มาตัดหน่อไม้ฝรั่งไปส่งลูกค้าจ้าเพื่อนๆ <laughs> ลูกค้าสั่ง 2 วันแล้ว ไม่มีหน่อไม้ฝรั่งให้เขา แม้วันนั้น <laughs> ไม่รู้จะขายให้ใคร เห็นไหม นี่แหละ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ทำวันนี้ให้ดีและมีความสุขที่สุดก็พอเพื่อนๆ เนาะ นี่ดูสิ หน่อไม้ฝรั่งยาย วันนั้น โอ้โห ร้อนๆ พรวดพราดพรืด ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน พอมาหนาวปุ๊บ เห็นไหมล่ะ ถ้ายายรับลูกค้าไว้ก็ไม่มีให้เขา เสียชื่อหมด เห็นไหม ไม่มีอะไรแน่นอน อนาคต คนเราก็มองไม่เห็น อนาคตในวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ที่แน่ๆ ใช้ชีวิตในวันนี้ให้มีความสุขที่สุดก็พอ ขนาดยายว่า โอ้โห แน่นอนชัวร์ๆ อยู่แล้วแหละ หน่อไม้ฝรั่งขึ้นมาพรวดพราดพรืบ แต่มันก็เกินไปเนาะ ดูสิ 2 วันแล้วนี่ เพิ่งจะได้ตัด วันนั้นตัดเช้าตัดเย็น จากตัดเช้าตัดเย็นมาตัด 2 วันตัดทีหนึ่ง <laughs> นี่ดูดิ เยอะแยะโผล่มาเนี่ย เขาอยากขึ้นมากเลย เพราะว่าเขามีโอกาสขึ้นประมาณ 2 เดือนเอง เดี๋ยวยายตัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะเอาไปส่ง พรุ่งนี้ยายจะไปข้างนอก เพราะว่าเขาบอกว่าวันไหนก็ได้ เจ้านี้ ซื้อครั้งที่ 3 แล้วเจ้าเนี่ย ครั้งที่ 3 เนี่ย เขาบอกวันไหนก็ได้ ยายก็เลยเตรียมไว้ เตรียมไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะไปแต่เช้าออกไปข้างนอก แล้วก็จะเอาไปให้เขา จะได้ไม่ต้องเดินนะ มาแขวนไว้ให้เลย หน้าบ้าน โอ้ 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 เอาไข่ไปให้ด้วย เมื่อวานมีคนจะมาเอาไข่ไม่ได้มาเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้เขา ต้องไปตกแต่งอีกนะเนี่ย จากสวนเขาตัดมาแล้ว เขาก็ไปขายเลยได้นี่ เขาไม่ได้มาตัดเอาแข็งๆออกได้เพื่อนๆ แต่เขาไม่ได้ตัดแบบยายเนี่ย เขาตัดทีเดียวขาดไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย แล้วเขาก็เอามาขายเลย คนซื้อก็ต้องไปปอก แล้วก็ตัดออก มันก็ได้กิโลสิแบบนั้นนะ มันได้น้ำหนัก อย่างยายตัดออกหมดแล้ว ไปถึงกินเลยไม่ต้องปอกเลย ไม่ได้ลับมีดเลย มีดไม่คมละ ดูเพื่อนๆ ดู ดู นี่ ยายได้รดน้ำอีกแล้วนี่ เพราะว่า ขนาดฝนตก วันนั้นตั้งเยอะ แต่หน้าดินมันแห้ง นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ อวบๆ ครึ่งกิโลได้เยอะนี่ ดูสิ พูดถึงสวยๆนะ ถ้าชั่งหมดนี่มันก็เลยอยู่ แต่ว่าถ้าไปขายนะ มันขึ้นมาเยอะ แต่ว่ามันโตช้า ไป เดี๋ยวยายจะไปล้างตัดตกแต่งทำความสะอาด พรุ่งนี้จะเอาไปส่งแต่เช้า